สวัสดีด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยคลิปนี้อยู่กับกิจกรรมแจกอั่งเปาอีกแล้ว EP ไหนไม่รู้เราจำไม่ได้แล้วนะสำหรับกิจกรรมนี้สำหรับใครที่เม้นเป็นคนแรกแจกเพียง1ท่านเท่านั้นที่เม้นถูกนั่นเองสำหรับใครที่คิดว่าตัวเองเนี่ยเม้นเป็นคนแรกนะครับอย่าลืมทิ้งเบอร์ truemoney wallet พิมพ์เป็นภาษาไทยและชื่อไม่เอานามสกุลไว้นั่นเองเพื่อใช้ในการยืนยันนั่นเองนะสำหรับตรงนี้นะครับเราจะแจกเพียง1ท่านเท่านั้นใครที่เม้นผมบ่อยๆนะก็เม้นตามนี้ได้เลยนะ 7 3 2 9 B 3 Z 2 Q แต่กิจกรรมนี้นะครับเราเอาแค่ตัวเลขเท่านั้นนะครับพิมพ์ตามได้เลยเราเอาแค่ตัวเลขเท่านั้นเพียง1ท่านเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่เม้นเป็นคนแรกนั่นเองอย่าลืมตอบกลับผมด้วยล่ะนะเดี๋ยวผมจะตอบกลับเพื่อนๆใครที่เป็นผู้โชคดีเม้นได้เลยเจอกันคลิปหน้า EP นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ